สวัสดีครับน้องเอมาแล้วสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงของน้องเอทุกผู้ทุกคนครับน้องเอมาแล้วครับน้องเอมาแล้วจ้า มามาจ้ามาจ้ามาจ้า สัวขอบคุณจ้า อืม สัวขอบปุ่นอันเขาจะได้ว่างกินพี่น้องตอนนี้บ่ายสามจ้า ก้อยขอบปุ่นมันเป็นสัวดอก มาเด้อจ้ามาเด้อจ้าซิมก่อนเลย สัวขอบปุ่นห่อนจ้าเอาขอบปุ่นไปลวกจ้า อืม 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 ไม่กระถินพร้อม ไม่กระถินด้วย อืม แซ่บครับพี่น้อง อืม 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 น้องเอไปลวก เอาขนมเส้นไปห่อลวกก่อนครับ ไม่เป็นขนมเส้นแห้งนะครับขนมเส้นสดนี่ละแต่ว่าเอาไปลวกให้มันห่อน ให้มันแบบว่ากระจายแตกตัว อืม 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 อร่อยนะ สุดยอด อืม อ้ำอาปากเร็วอาปากอ้ำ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  อืม ขนมจีนสดมันจะอร่อยกว่าขนมจีนแห้งเพราะอะไรเพราะมันมีความหนึบ อย่างนั้นไหม ฮะ แม่ค่ะพี่น้องว่ามีหอยเวลากินข้าว มาเด้อนักเรียนทุกคน แม่พอออกครับ สีคล้ายๆแน่ล่ะครับมือนี่ เรื่องกินยาแล้วจะมือเบิ้งอาการจะมือก่อน เพื่อนสาวก็เป็นใคร แม่บ้านก็เป็นใคร คนต่ำก็เป็นใคร แซ่บ อากาศช่วงนี้มันบ่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ มันเป็น อะไรนะ ปลายฝนต้นหนาวเนาะ ไม่ปลายฝนต้นหนาวพี่น้อง เด็กน้อยกับใคร หลุดปาก เงียปาก เด็กน้อยกับใคร ผู้ใหญ่กับใครพี่น้อง มีน้องมาหน้าก็เป็นใครบ้างเนาะ อืม อืม แบบน้องเอ็ม หั่นหมูต้มนะพ่อม ครับ มาเลือกค่ะพี่แก้ว ดอกแก้วบานไม่รู้เลย เออพี่ดอกบานไม่รู้เลย พี่สุฟินแลนด์ พี่โม พี่มิน พี่มิน พี่ยุ้ย สาวเพชรป่ามน สาวมนป่าเพชร มันนี่ชาแนล น้องนกน้องไปเลยน้องนก พี่น้อย พี่พรนิพาบ่ พรพี่มน โคราโครา อืม จ้า พี่จอยพี่จอยมาเด้อ ใบหนาด ยู่ยี่ตะอบ หมามุ้ย มูมู มะกอกมะเขียบมะดัน อึ่งอ่างลูกปลาลูกออสลูกฮวกกบฮวกกบน้อย ตำแย มะขาม ผู้ใดอีกหลายคนครับจำไม่ได้อะ หลายแห้ง ห้องเรียนเริ่มใหญ่แล้วนะครับ มีแต่ความสุขสนานมวลซืนน้ำกันพี่น้อง พูดในกินเขาครับ คุณสังเกตเจ้าของว่าเป็นขึ้นมาเฮ็ดเมื่อยังเสียน้ำกินเขา เฮ็ดทุกคลิปแบบนี้ อืม วันนี้ก็บ่ายสามนะครับ บ่ายสาม ชีวิตแม่ค้าพี่น้อง ชีวิตแม่ค้าเขาจะได้กินเขาไม่ได้กินเขาเลยพี่น้องเบิดมือแต่เช้าครับ มาหอดร้านประมาณสิบโมงก็เตรียมของ หมู่กับมาเตรียมของไปถ่าของหอดเขายังมากกับละเร่งเลย ลูกค้าเขาจะสิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงจนย่าหอดปานนี้ มื้อนี้นะครับ ฮะ เอากล่องน้ำบา เอากล่องน้ำบา กินซัวข้าวปุ้น มาเด้อ ซัวข้าวปุ้น
ก็ละอันนี้ก็แซ่บแล้ว
เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านมาเซ่ฮัลโหล อายบ่ หืม เนี่ยแตกแล้วพี่น้อง แจง เพชรหยังน่ะ
บ้านบ้าน
เธอมากินซ่าบ่ฮอนบ่
เมื่อ
เขาจะกินซ่าฮอนมามื้อนี้
บัวว่ากิน
ว่าจะต้มซ่าฮอนใส่บีบบักนาวใส่เอฟซีเพิ่นบอกมาพี่น้องว่า
ต้มไหมล่ะ
เออต้มน้ำฮอนไปให้แน่จักจักหม้อน้อยๆนั่นล่ะ เพราะจะแก้วนึงนี่ล่ะ เพิ่นบอกว่าต้มน้ำฮ้อนแล้วก็บีบบักนาวใส่เด้อบัดนี้น้องเอเด้อขอซ่าข้างบ้านเพิ่นมาชาอูหลงว่าซั่นมาต้ม แล้วก็ใส่บีบบักนาวใส่ลองเบิ่งครับพี่น้องขอบคุณคำแนะนำนะครับ
ข้าวสิบบาทค่ะ
จ้า แจง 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 ข้าวสิบบาทครับ อืม อัดคลิปอยู่พี่น้องก็ได้อุกแล้ว ตัวปุ่นได้ไหมแม่
จ้า
ตัวขอบปุ่น
เอาเลยค่ะ
ลูกค้า
นั่นเดียวกันจ้ะ
หมอลำไม่ใส่อีกนะ หมอลำใส่แจง หมอลำอยู่ใส่นะ เอาปิดเฮ็ดหยัง โอ้ยบ่อยสิริชัย
พบกับคาราวานความม่วนซื่นกับหมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัย
หมอลำมูพี่น้อง รถแห่หมอลำมูคนมาเบิ่ง อุดรมักม่วนมักม่วน หมอลำมาเรื่อยๆ เบิร์ดแต่พี่น้อง อืมไปแล้วพี่น้อง ก็ ขอขอบพระคุณทุกผู้ทุกคนนะครับติดตามนะครับแล้วก็ฮักแพงน้องเอนะครับจะได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ไปเจอกันที่ห้องเรียนหรรษาจ้า บ๊ายบาย